สามราศีจะมีโชคเพราะปากหลังจากดาวพุธย้ายราศีในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด นี้ หลังจากคลิปก่อนเราพูดถึงสามลัคนาราศีที่ต้องระวังคำพูดเพราะปากระวังเอกสารสัญญาระวังเครื่องมือสื่อสารอย่างเช่นมือถือจะสูญหายนะฮะ มีโอกาสที่เครื่องมือสื่อสารจะขัดข้องนะวันนี้ผมจะมาพูดถึงสามลัคนาราศีที่จะได้ประโยชน์จากการที่ดาวพุธโคจรยกย้ายราศีจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์นั่นเองนะฮะ ดาวพุธนะครับโคจรยกย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด ระยะเวลาโคจรราศีละประมาณหนึ่งเดือนนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมไปประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย จะมีสามลัคนาราศีที่จะได้ประโยชน์สูงสุดนะฮะดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์นะได้ทั้งตำแหน่งมหาจักรนะและตำแหน่งราชาโชค ดาวราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่องให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองนะฮะเพราะฉะนั้นดาวพุธอยู่ใน ราศีสิงห์เนี่ยมีกำลังที่แรงมาก เป็นดาวที่ให้คุณแรงนะครับให้กำลังสูงนะและเป็นราชาโชคและมหาจักรอีกนะสามราศีนะครับที่จะได้ประโยชน์ที่เรียกว่าการพูดการเจรจาต่างๆของท่านเนี่ยจะนำมาซึ่งความโชคดีความสวัสดีผลความสำเร็จมากมายนะครับจากการพูดของท่านรวมถึงมีโอกาสที่เอกสารสัญญาต่างๆที่ทำไว้มีโอกาสที่จะผ่านลุร่วงมีโอกาสที่ จะได้เครื่องมือสื่อสารแบบใหม่เข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นมือถือใหม่นะฮะเป็นอะไรใหม่ๆเข้ามานะเป็นจังหวะดีๆที่เกี่ยวข้องกับการพูดการพูดจะนำมาซึ่งความมั่งคั่งความสำเร็จแก่ชีวิตของตัวทั้งสามลัคนาราศีเด่นๆในวันนี้นะครับ ราศีที่หนึ่งก็คือชาวลัคนาราศีตุลนั่นเองนะครับ ดาวพุธโคจรเข้าราศีนะราศีสิงห์นะเป็นภพลาภะแก่ลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยมีโอกาสที่การพูดการเจรจาจะสร้างจะนำมาซึ่งลาภผลจะนำมาซึ่งความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากการพูดการเจรจาการติดต่อสื่อสารต่างๆนะรวมถึงเอกสารสัญญาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะผ่านรุร่วงบังเกิดโชคลาภอย่างคาดไม่ถึงนะเพราะมหาจักรหมายถึงการคาดไม่ถึงนะฮะ มีโอกาสสำเร็จนะมีโอกาสที่จะได้มือถือใหม่เครื่องมือสื่อสารแบบใหม่เข้ามานะนับเป็นนับว่าเป็นข่าวดีแก่ชาวราศีตุลมากๆนะฮะและราศีต่อไปนะฮะก็คือชาวลัคนา ราศีธนูนั่นเองนะชาวราศีธนูเนี่ยนอกจากจะมีดาวพฤหัสบดีโคจรเล็งลักแล้วครับดาวพุธเนี่ย ยังโคจรเข้าสู่ภพสุภะนะครับสุภะหมายถึงความสำเร็จหมายถึงความรุ่งเรืองนะพุธเนี่ย เป็นดาวเกี่ยวข้องกับคำพูดนะครับการพูดการเจรจาของคุณเนี่ย จะนำพาตัวคุณให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จ อย่างใหญ่หลวงจะนำพาตัวคุณก้าวไปหาโอกาสใหม่ๆในชีวิตจะนำพาชีวิตนำพาชะตาคุณให้เกิดความสำเร็จอย่างถิ่นไกลแดนไกลมีโอกาสจะ พาไปต่างประเทศได้เช่นกันนะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากถิ่นไกลแดนไกลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในราศีที่ค่อนข้างโชคดีเหมือนกันนะได้ประโยชน์จากดาวพุธครั้งนี้นะครับและราศีต่อไปนะฮะ ราศีต่อไปก็คือชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นเองนะฮะ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพหัชชะและวินาศโคจรอยู่ในภพกระดุมพระเนี่ยก็ส่งผลส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีกรกฎมีโอกาสจะสำเร็จในเรื่องของการเงินจากเพื่อนฝูงจากทีมงานนะครับมีโอกาสที่จะสำเร็จในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองเข้ามามากมายนะฮะมีโอกาสที่ชีวิตจะมั่งคั่งมั่งมีได้ด้วยเพื่อนฝูงเงินทองนะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ทำงานหาเงินนะครับโดยอาศัยเพื่อนฝูงเนี่ย หรือว่าอาศัยทีมงานในการสร้างสัมพันธ์เนี่ยก็มีโอกาสจะสำเร็จเติบโตนะฮะมีโอกาสจะได้โชคได้เงินจากตรงนี้นะมีโอกาสได้ สิ่งดีๆเข้ามาจากการพูดนะพูดอะไรเนี่ยมักจะเป็นเงินเป็นทองเป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งแก่ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนั่นเองนะครับ และนี่ทั้งหมดนี้คือสามลัคนาราศีที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะได้ประโยชน์สูงสุดจากการที่ดาวพุธโคจรยกย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ประมาณหนึ่งเดือนครับที่สามราศีนี้จะเกิดความมั่งคั่งสำเร็จจากการพูดการเจรจา พูดอะไรคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองเป็นโชคเป็นลาภให้แก่ดวงชะตาของคุณนะครับ และหากใครที่ชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปจากทางช่องของเราให้คุณได้รับชมก่อนใครกดไลค์ขอให้ร่ำรวยกดติดตามขอให้เป็นมหาเศรษฐีครับและพบเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับสำหรับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมโหรารักษ์มหามงคลโชคกับการพยากรณ์โหราศาสตร์ไทย